สวัสดีครับ สวัสดียามค่ำคืนของวันศุกร์ วันศุกร์ที่ 1 สิงหาคม 2568 นะครับ เป็นเริ่มต้นวันแรกของเดือนสิงหาคมนะครับ วันนี้ก็มาโซนหน้าบ้าน โซนนี้เดี๋ยวผมจะจัดใหม่นะฮะ จะเอาตอตั้งกระถางเนี่ยมาเรียง แล้วก็ จะเอาไม้ที่ผมจะมาทำนะฮะ ทำแนวบอนไซจัดรากเข้าลวดรั้งกิ่งอะไรประมาณเนี้ย ก็จะเอามาทำตรงนี้ แล้วก็เอาไว้โชว์ ไว้เป็นแรงบันดาลใจให้กับท่านผู้เลี้ยงไม้หลายๆท่านนะฮะ ให้เป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ ว่าไม้ทรงเนี้ย ควรทำแบบไหนนะครับ ถ้าทำคลิปแล้วเป็นประโยชน์ก็ลองเอาไปปรับใช้นะฮะ ถ้าดูแล้วไม่ใช่แนวไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ไม่ต้องไปทำตามกันถ้าเราไม่ชอบนะ ต้องเอาสไตล์ที่เรา ชอบนะครับ การเลี้ยงไม้ ก็จะได้ขาตั้ง ไม่กี่ที่หรอกครับ ไม้จะได้เป็นโซนหน้าบ้านจะได้สวยๆ นะฮะ จะได้จัดใหม่สวยๆ เอาไซส์ประมาณไม่เกิน 70 เต็มที่ก็ 80 ประมาณนี้ให้ยกได้นะฮะ ถ้าใหญ่เกินไปก็ไม่ควรที่จะอยู่แถวนี้เพราะว่ามันหนัก มันทำยากนะฮะ แล้วก็เอาไว้ไซส์ประมาณนี้ครับ สวยๆ แล้วก็บล็อกเขาหน่อยไม่ให้เขาโตมากนะครับ ไม่ต้องเร่ง ใช้หินภูเขาไฟเลี้ยงนะฮะ แล้วก็ทราย อาหารนิดหน่อย เขาก็จะไม่เบ่งไม่โตมาก เราบังคับต้นนะฮะ ด้านหน้าผมเป็น กิ่งตอนราชินีพันดอก วันนี้เอามา2ต้นที่ผมบอกว่ากิ่งตอนราชินีเขามาวัดกันที่ รากนะครับ ถ้าไม่ได้ทำราก มันก็ราคาไม่เท่าไหร่ นะ ต่อให้เลี้ยงให้โตๆแล้วรากมันฟ่อยไปมามัน ไม่สวยส่วนตัวผมมันก็ยังไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าทำรากแล้วสวยรากรอบก็จะเป็นราคาหน่อย เพราะว่า ทำยากนะฮะ อย่างอันเนี้ยก็ ใหญ่แล้วนะครับ ผมมาเสี่ยงตัดเห็นไหม แต่ตัดแล้วมันก็ลงตัวทีนี้ ลงตัวก็จะทำแผ่รากออกด้านข้างละทีนี้ ส่วนกิ่ง ถ้าทำรากจบแล้วออกแผ่ข้างสวยๆ กิ่งค่อยมาว่ากันนะฮะค่อยมาไล่ทดอย่างกิ่งนั้นไม่เอาก็อาจจะตัดนะครับให้มันเหลือ1 2 3ไล่พรืบประมาณเนี้ย เขาก็จะเบ่งตัวรากกระจายออกสวยๆกิ่ง แตกขึ้นมาใหม่มันก็จะคล้ายๆกับ ไม้เพาะเมล็ดแต่ สั้นๆนะฮะมี ลำต้นใหญ่ๆรากสวยๆกิ่งยังไงก็ได้ราชินีพันดอกกิ่งเขาไม่ยากนะครับแต่งง่ายจัดง่าย ก็เป็นแนวทางนะ แต่ว่าต้นนี้พามาดูแล้ว ถ้าท่านใดสนใจ ผมเปิดเอาไว้ที่ 3,900 บาทนะครับเดี๋ยวเราพามาดู ฟอร์มงามของเขา ประมาณนี้นะฮะ แล้วดูรากดีกว่านะครับ ดูราก ว่ารากเขารอบไหมเอ่ย ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวทางนู้น จะเดินไปไม่ได้ เอา ให้มองทางนี้นะครับ นี่ ก็ถือว่าสวยงาม เพราะว่าถ้าทำ คลิปบรรยายพาเดินชมไม้หรือว่าไม้เล็กนี่ ก็จะเอาไว้เป็นอีกแบบหนึ่งตอนกลางวัน แต่ส่วนนี้ก็อาจจะทำไม้ไว้โชว์บ้างเป็นความสุขนะครับเป็นความสุขนี่นะฮะ ด้านนี้ก็ประมาณนี้นะครับ 3,900 บาทเป็นราคารวมส่งนะครับถ้าไม่ไปก็จะทำแล้วก็จะ ตอนปลูกแต่ถ้าต้นใหญ่ไม่รู้ว่าจะ ทำคลิปได้ไหมจะใช้ดินเหนียวจะพอไหมประมาณนี้ ก็ค่อยทำนะครับไม้พวกนี้ต้องค่อยๆทำ ผมก็เริ่มจากประมาณนี้ ได้กิ่ง ยักษ์อะไรมาถ้ารากเขาออกมาดีแบบนี้ผมก็ปล่อย สังเกตว่าตอนนี้เขาไปไม่ได้เราก็ต้องเลี้ยง ให้เขาโตแล้วค่อยจัดเอานะครับจัดเอา หรือ มาตัดไม้ตอนโตแล้วทำเป็น รากตะขาบแบบนี้ นะฮะไม้ฟอร์มฉัตร ใบสวยๆใบด่างนะตอนนี้ เห็นไหมครับ แบบนี้เขาก็ยังออกมาไม่รอบแต่เขามีราก ทุกเส้นแล้วค่อยๆอันนี้ก็สามารถทำแผ่ได้แผ่ออกข้างๆเลย แผ่ออกข้างๆรับรองต้นเขาไม่ใหญ่แน่ค่อยๆไล่ มันก็รากเขาออกมา ไม่ครบทุกเส้นบางเส้นก็แหว่งนั่นแหละเราก็มา สร้างมาซ่อมเขาเอานะฮะไม้แบบนี้ ก็ใช้เวลา เดี๋ยวพามาดูต้นนี้นะครับต้นนี้ก็ กิ่งตอนของราชินีพันดอกเช่นกัน ต้นนี้จะเล็กกว่าต้นนี้นิดนึงแต่ฟอร์มสวยมากครับเป็นลำ ขึ้นพุ่มแบบนี้ รากก็ มาดูเอา เปิดราคาเอาไว้คำว่าเปิดนะครับ ถ้าท่านใดพอใจสนใจมองเห็นอนาคตเขาก็ค่อยรับไป ดำเนินการต่อ ตัวนี้เปิดเอาไว้เท่ากันนะฮะ 3,900 บาทเป็นราคารวมส่ง เผื่อท่านใดแบบว่า ถ้าไปทำเองตัดแล้วตัดอีกเสี่ยงสุดท้ายจนเน่า ก็มาลองพิจารณาแบบสำเร็จรูปแบบนี้ไปจัดต่อ เอาได้นะครับ เป็นค่าฝีมือค่าความเสี่ยง ให้ดูรากเขา นี่นะครับ พระเอกเขาอยู่ที่รากนะครับ เรื่องของราชินีพันดอก นี่ฮะ แทงมารอบ ไม่ไปผมก็จัดต่อ สังเกตว่า ผมยัดโฟมนะแล้วก็ ข้างล่างก็จะเป็น กระถางนะครับกระถาง คัดเหวี่ยงโอ้ สบายนะฮะ <laughs> อันนี้อย่าตกใจนะครับไอ้พวกนี้ นะครับร่องรอย เลี้ยงให้เขาสมบูรณ์แล้วเขาเบ่ง นี่นะครับให้ชมความงาม ต่อไปวันนี้พามานำเสนอ อาราบิคัมนะครับเป็นอาราเอเลียน ดอกชมพูสวยๆดอกชมพูซีดๆ รากเส้นนี้ก็สอยออกนะครับสอยออก กิ่งที่มันย้อนแย้งก็ค่อยๆไล่อันนี้ยังไม่ได้ไล่ตกแต่งเลยนะฮะ ให้ดู ทุกมุมนะฮะ อาราเอเลียน ใบซื้อดอก เพราะว่าไม้มันถึงเวลาถอนมา แต่งรากแต่งอะไรแล้วก็ต้องถอนมาก็ พามานำเสนอนะครับพามานำเสนอ กิ่งกระชับนะ อาลาก็หลายต้นเลย ต้นไหนที่ผมจะ เปลี่ยนกระถางเปลี่ยนอะไรก็ผมจะชอบทำแนวรากตั้งแบบนี้ไม่ทำให้เขาแผ่ออกข้างนะฮะ แล้วก็ดันเขาสูงๆตอนดันสูงๆไอ้ รากที่มันงอเข้าไปนี้เราก็พยายามดึงออกดึงออกนะฮะดึงออกดึงออก รากพวกนี้ก็ออกอยู่แล้ว นะครับ เห็นไหมเส้นนี้ต้องสอยออก ถ้า สอยออก เขาก็จะพอดีนะครับมันเป็นเหมือน ก้อนหินหน้าผา ไอ้พวกอาราบิคัมเนี่ย ส่วนกิ่งไหนมันย้อนแย้งกันมัน ย้อนสอนนะครับก็ค่อยไล่ออกไล่ไล่ไล่ปุ๊บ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 ไม่ให้เขาโตกิ่งกระชับเป็นก้อนเป็นหน้าผาแล้วก็ออกดอกเต็มเต็มก็ สวยนะฮะเป็นไม้สไตล์ อาราบิคัม อาราเอเลียนนะฮะ ตัวนี้เปิดเอาไว้ที่ 1,900 บาท <laughs> พิจารณาดูเอานะครับ นี่ วันนี้ก็จะ พามานำเสนอประมาณเท่านี้แหละ อย่างต้นนี้เห็นคุณพี่สุนีว่ารับนะเมื่อคืนนี้นะครับ อันนี้ก็กิ่ง แม่พันธุ์ของเขาแกะไม่ไปนะฮะไม่มีท่านใดรับก็จะได้เอาไป เลี้ยงต่อปลูกต่อไปนะฮะ รากสวยๆเลย <laughs> ไอ้รากแบบนี้เวลาที่เราถอนมาเราก็พยายาม ดึงออกให้มันเป็นแนวทางเดียวกันให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยเท่านั้นเองนะครับการจัดรากไม่ต้องไปอะไร จัดออกมาเหวี่ยงออกมานะฮะเหวี่ยงออกเหวี่ยงออกโอ้ยมัน ทำรากชวนชมนี่สนุกนะฮะ แต่ต้องให้เขานิ่มๆเขียวๆก่อนนะครับถึงจะดึงได้เขาจะได้ ถลอกน้อยนะครับจะได้ไม่ค่อยถลอก สนุกนะฮะการเลี้ยงชวนชมนี่ อันนี้ไม้ดอกดกนะแต่ว่ามันได้ฝัก ผมก็เลยให้ฝักเขาแตกก่อน ผมก็จะทำเป็น ไม้ทรงรากตั้งนะครับไม่แผ่ออกข้างแบบนี้ ทำให้เขาตั้งดันเขาขึ้นให้เขา ไหลลง ข้างล่างนะครับมันจะสวยเหมือนรากโยงแต่ไม่ใช่โยง เพราะว่าเขาจะกอดกันไว้อยู่ ไม่เปลืองกระถางนะครับทำไม้แบบนี้ให้เขาสูงๆสักหน่อยแล้วก็ สุดท้ายเวลาเราจะหยุดเราค่อยไล่ตัดพรวด ตัดให้มันเท่าๆกันแล้วก็ตั้งเลยให้ รากฝอยเขาแตกทีนี้เลี้ยงทรายเลี้ยงอะไรก็ไปถ้าจะบล็อกไม่ให้เขาโต อันนี้เป็นสไตล์ผมนะ <laughs> ถนัดแบบไหนก็ค่อยไปทำนะครับ เดี๋ยวค่อยดูนะฮะ ตอนกลางวันดีกว่า อย่างแบบนี้ราชินีเพชรน้ำพองที่ผมเสียบ ก่อนหน้าผมเคยเสียบไม้ชนิดหนึ่งแล้วไม้ดอกดกนั่นแหละ แต่ว่ามันไม่ค่อยถูกใจ ผมก็เลยตัดออก เอามาเสียบใหม่ เพราะเป็นตอของญี่ปุ่นดำ รากออกมาแบบนี้ แล้วแต่เราจะทำนะฮะ อันนี้ผมก็ทำไว้ดูนะฮะ นี่ก็ไม่ใช่อะไรหรอก เป็น ราชินีชุดแดงแนวพุ่มกอเฉยๆ ราชินีชุดแดง มีต้น ยักษ์ใหญ่ๆผมเสียบติดหมดแล้วล่ะ ใหญ่ๆกระถาง1.50 เมตร รอดูปลายปีนี้แล้วกันนะฮะ แบบนี้ผมก็เอาไว้ดูนะครับ ไม่ได้เปิดขายเพราะว่า ลูกค้าถ้าติดตามคลิปผมท่านก็มีเยอะแล้ว แล้วก็พ่อค้าตามท้องตลาดทั่วไป ตามออนไลน์เขาก็ทำขายเยอะแล้วนะครับสำหรับ ราชินีชุดแดงก็เลย ถึงเวลาที่เรา ทำให้ดูเล่นนะฮะยังไงมันก็สวย <laughs> เวลาเขาออกดอกเราทำให้เป็น ทุ่งเป็นทั้งแปลงเลย แปลงนั้นเป็น ราชินีชุดแดงทั้งหมด แล้ว เอาไว้โชว์ไว้ดู ในสวนตัวเองก็สวยงามเหมือนกันนะครับ ไม่ได้ขายก็ไม่เป็นไร เอาไว้ ดูไว้ชมไว้ยั่วๆท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามต่อไปเรื่อยๆเท่านั้นเองนะครับ เอาหมดแล้วล่ะ เห็นไหมครับราชินีพวกนั้นผมชำทราย เยอะแยะ ส่วนนั้นบ้านนาเลี้ยงให้ฟื้น ทางนู้นนะครับก็มี เหมือนเดิมนะครับมืดๆแบบนี้ ดึกแล้วนะ เอาสำหรับค่ำคืนนี้ก็ต้อง ขออนุญาตจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ